โอเค ก็สวัสดีครับ อยู่กับผมโจ้ p2cat นะครับ ก็วันนี้เราก็อยู่กันใน map เนาะ map เอ่อ <laughs> ดูจากชื่อก็น่าจะรู้นะครับผม มาจากเรื่องไคจูหมายเลขแปดนะครับผมไคจูโนเอทนะครับ ก็อ่าอันนี้เป็น map ของลุงพีนะครับผม ลุงพีรีพุงนะฮะ ก็ในหัวข้อในคลิปนี้ครับผม เนื่องจากในเซิร์ฟเนี่ยยังเป็น Pre Alpha อยู่นะครับผม เห็นได้จากด้านบนเนาะ ยังเวอร์ชัน ศูนย์จุดสี่ อยู่เลย อ่ะ ก็หัวข้อในคลิปนี้ครับผมก็จะเป็นแนวทางการเล่นนะครับ ตั้งแต่เริ่มต้นมาจนแบบอ่าของเริ่ม full แล้วนะครับผม จริงๆก็ จริงเริ่มมาก็ยากยากอยู่นะครับผม เพราะว่า damage เราเนี่ยมันจะน้อยครับ แล้วก็ที่ยากกว่าก็คืออ่าการที่เราเริ่มมาโดยไม่รู้ว่าทำยังไงถึงจะเล่นง่ายขึ้นนะครับผมก็เดี๋ยวเราเข้าไปดูกันก่อนเลยดีกว่า จะยังไม่แนะนำพวก ยู ไอ เอ็น พี ซี ด้านหน้าแล้วกันเนาะเพราะเออเราเริ่มแบบผู้เล่นเริ่มต้น ก็เริ่มมานะครับผมตำแหน่งในการเกิดเนี่ยจะเป็นการสุ่มนะครับผม ก็มีทั้งหมดประมาณสี่ สี่ตำแหน่ง ผมนับก่อนนะ คือมันจะอยู่ฝั่งเดียวกันสามตำแหน่งนะครับ แล้วก็อยู่ตรงนี้อีกตำแหน่งหนึ่ง ก็น่าจะสี่ตำแหน่งนะครับผม ก็เข้ามาครับ อันนี้ผมเล่นใน iPad เนาะ มันก็เลยจะเป็น ยู ไอ แบบนี้ ก็สำหรับใน iPad นะครับ ผู้เล่น iPad ก็โอเคดีครับผม ยู ไอ โอเค เกิดมาเรามาดูที่มอนก่อนนะครับผม หลักๆเนี่ยจะมี สาม ประเภทเนาะ ก็จะเป็น Spawn Walker แล้วก็เป็นไอ้เจ้าเห็ด เห็ดตัวบึ้มๆเลย อันนี้ก็เป็นผู้เล่นเริ่มต้นเนาะ จะได้ rank Sweeper นะครับผมก็นักเก็บกวาด อ่า เป็นหน่วยนักเก็บกวาดเหมือนในเรื่องเลย แล้วก็ตัวหนังสือครับ Spawn Walker ทุกมอนทุกตัวเลยเนี่ย ยกเว้นตัวบอสเนาะ เออ บอสใหญ่เลย ไคจูหมายเลขอ่ะ เออ จะไม่มีสีที่เป็นแบบหลายสีนะครับผม อย่างเมื่อกี้ที่โดนจัดการไปอ่ะเป็นสีขาว เอ่อ สีฟ้า สีฟ้าเนี่ยเป็นธาตุน้ำแข็ง สีเขียวก็ธาตุพิษนะครับผม แล้วก็สีม่วงเป็น อ่า ธาตุสายฟ้า สีส้มนะครับเป็นธาตุไฟ แล้วก็สีขาวเนี่ยก็เป็นหมัดเปล่าเลย ก็แม่งจับเราทุ่มอ่ะ อ่า จับเราทุ่ม <laughs> ก็พวกแต่ละธาตุนะครับที่เป็นธาตุเนี่ยมันก็จะมีเห็นไหม เป็น damage เสริมเข้ามาเป็น additional damage นะครับ เป็น acid อะไรแบบเนี้ย ธาตุไฟก็เป็น additional มันก็จะเป็น flame อะไรแบบเนี้ย fire นั่นไง เหมือนเวลาเราปาระเบิดอะที่คนนั้นปาเมื่อกี้ มันก็จะขึ้นนะครับผม เป็นประเภทนะครับ แล้วก็ถ้าเรามี buff เสริม damage อ่า buff เสริม damage แบบธาตุนะครับ ถ้าเราเสริมมาเป็นธาตุพิษอะไรอย่างเงี้ย เราเจอกับมอนที่เป็นธาตุพิษนะฮะ เราก็จะตีมันได้ damage น้อยลงนะครับ แล้วก็หลักการต่อไปครับ ทำให้เราจะเล่นง่ายขึ้นช่วงต้นเกมเลยเนี่ย ก็คือ การเดินหามอนที่เป็นธาตุพิษนะครับผม ธาตุพิษนะ อ่า แล้วก็แบบไม่มีธาตุ เพราะว่าธาตุไฟเนี่ยมันจะสู้ยากอยู่ damage มันแรงด้วยแหละ เออ มอนยิ่งเลือดน้อยนะครับผมจะยิ่ง อ่า ปล่อยท่าโจมตีที่เป็นท่าพิเศษของมันออกมานะครับ อย่างเช่นลูกเตะเหมือนเอมิลี่ใน อาร์ โอ วี นะครับผมก็ ผมก็โดนมาจนหนักหน่วงแล้วนะครับ แล้วก็บนนี้ครับ จะเห็นว่ามันจะเป็น อ่า เอ เอส อันนี้ก็ เอ เอส นะครับ แล้วก็ก่อนอันนี้เริ่มต้นมามันก็จะมี เอ เอ็ม ด้วยเนาะ ก็ อ่า เดี๋ยวผมจัดการตัวนี้ทิ้งก่อน ปึ๊บปึ๊บ เอ เอส เนี่ยย่อมาจาก อ่า Anti Skill นะครับ น่า น่า น่าจะใช่นะ แต่เอาเป็นว่ามัน S เนี่ยก็คือทำให้ damage จาก skill เราน้อยลงนะครับผม อย่างปกติอันนี้ อ่า damage ผมก็ปึ๊บ ห้าสิบสอง ใช่ไหม แต่ถ้าเป็นผมโจมตีโดยใช้ skill ปุ๊บ จริงๆมันต้อง ห้าสิบสอง เหมือนกันนี่ มันก็เข้าแค่ สามจุดสี่ เห็นไหม อ่า โอเค ต่อมาครับผม อันนี้เป็น M เนาะ เอ เอ็ม ก็ Anti Melee ครับผม เมื่อกี้ตีเข้า ห้าสิบสอง ตัวนี้ตีเข้าแค่ สิบจุดห้า นะครับ แต่ว่าพอเป็น skill เนี่ย อ่า damage มันก็จะเพิ่มขึ้นมาบ้างเนาะ เห็นไหม โอเค อ่า อันนี้ก็ เอ เอส อีกแล้วนะครับผม แล้วก็มันก็จะมีอีกหลายแบบเลยเนาะ เอ่อ มี N นะครับผม N ก็คือไม่ ไม่ได้การหาอะไรเลย อันนี้ เอ เอ็ม นะครับ อันนี้ก็เป็น เอ่อ นั่นแหละ เหมือนในเรื่องอะ ที่มันให้ไคจูหมายเลขแปดเราก็ไม่ต้องไปสนอะไรมันมาก เพราะว่าเขาปรับใหม่ครับ ก็เมื่อเราเข้ามาเราก็ได้ไคจูหมายเลขแปดเลย อันนี้ก็เป็นพวก เอ่อ หน่วย หน่วยยิงนะครับ ก็ไม่รู้เรียกอะไร เอ เอส อีกแล้ว แล้วก็มี B นะครับผม เป็นตัว B ก็เป็น อ่า ระดับบอสนะครับ เป็นมินิบอสละกัน อ่า ถ้าเราไม่นับพวกไคจูหมายเลขครับ ก็ไอตัว B เนี่ย มันก็จะเป็นมินิบอสนะครับ ก็ อ่า ก็อึดนะฮะ แล้วก็คือกัน damage ทุกอย่าง เสร็จก็ เห็นไหม N เนี่ย N ไม่กันหาอะไรเลยก็ตายซะ อันนี้ก็คือไอมอนอีกประเภทหนึ่ง โอเคก็อืมคร่าวๆคร่าวๆประมาณนี้เนาะเรื่องมอนโอเคต่อไปเป็นแนวทางการเล่นเนาะเมื่อกี้เกิดมาอ่ะ จากตำแหน่งตรงนู้นนะครับผมเดี๋ยว ต้องพาย้อนกลับไปกัน โอ้มันก็ไกลซะเหลือเกิน อึบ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  อือ อืออืมถึงแล้วโอเคครับผม ก็มาถึงนะก็สิ่งแรกที่ เป็น quest ที่ปลอดภัยเหมาะกับมือใหม่ฮะถ้ามือใหม่เกิดมาตรงนี้ก็โชคดีหน่อยครับก็เมื่อกี้ผมกดรับ quest แล้วเนาะ ก็เดินมาอย่างนี้ ปึ๊บ อ่ะนี่ เดินอ้อมนี่หว่า ก็คือเราแค่ต้องมายืน เอ เอฟ เค โง่ๆอยู่ตรงนี้ครับไอ้คนนี้เขา เอ่อ ขุดขุดทรายขุดอะไรไม่รู้ กู้ของเออกู้ของจนเต็ม ร้อยเปอร์เซ็นต์ อะไรงี้เราก็จะได้ พวกเอ่อ บูปินของอาวุธนะครับผมพิมพ์เขียวของอาวุธแล้วก็เงิน สองพัน เพราะว่าเงินเริ่มมาเนี่ยก็สำคัญนะครับผมเราต้องใช้ในการซื้ออาวุธเนาะ แล้วก็ช่วยได้เยอะเลยด้วยเพราะว่าแต่ละอาวุธเนี่ยมันก็จะมีอ่า ท่าพิเศษของมันนะครับผมอ่าอย่างเช่นเดี๋ยวทำให้ดู อันนี้ผมก็กด attack กดตีปกติไปเรื่อยๆแล้วมันจะมี heavy attack ถ้ากด heavy attack เฉยๆเนี่ยตอนเนี้ย มันจะไม่ติดเห็นปะแต่ถ้าเรากดพร้อมกันจนไปถึงแบบการโจมตีปกติเนี่ยมันจะมีแบบการโจมตีแบบ heavy attack ด้วยนะ ก็คือมันจะเหวี่ยงฟุต อ่าแต่ถ้าเรากดปุ่ม heavy attack ไปด้วยเนี่ย อ่าเห็นปะมันจะเป็น motion พิเศษของมันนะครับผมจับ อย่างนี้เป็นขวานเนาะมันก็จะจับศัตรูลอยขึ้นอะไรแบบนี้ อ่าต่อไปก็เอ่อ โอเคเนาะ quest ตรงนี้ cancel ไป ปึ๊บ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 อันนี้ก็สำหรับการหาเงินในช่วงต้นเกมนะครับผมแล้วก็ stat นะครับผม stat เราสามารถกดมาดูได้อย่างนี้นะน่าจะเป็น M เนาะ น่าจะเป็น คีย์ M นะครับผมใน เอ่อคอมพิวเตอร์เนาะ ก็ stat นะครับผมการเพิ่มค่า strength เนี่ยก็คือเราต้องใช้ melee นะครับ melee นะครับในการฆ่ามอนนะครับผม โดยต้องตีปกตินะครับไม่ใช่ใช้ skill เพราะว่าถ้าเราใช้ skill เนี่ยมันจะไปเพิ่ม stat damage skill อีกทีหนึ่งเนาะ นะน่าจะแยกกัน แต่อันนี้ผมว่ายังไม่แน่ใจนะว่า damage ที่มันเพิ่มเนี่ย มันไปเพิ่มให้กับ skill ของร่างไคจูหรือเปล่า ผมรู้สึกว่าน่าจะเพิ่มให้ skill ขั้นอ่าของร่างไคจูเนาะ แล้วก็ endurance นะครับ อ่า agility ก่อน agility คือใช้ปืนเนาะ ใช้ปืนในการยิงฆ่าตาย แล้วก็ endurance ก็คือเรายืนรับ damage ไปเรื่อยๆนะฮะ จน <laughs> จนเวลตันอ่ะ เออ แล้วก็ intellect นะฮะ ก็คือ อ่า อันที่พูดถึงว่าเป็น skill เนาะ อ่า ต่อไปก็ อืม อ่า ใช่ๆๆ เป็น เขาเรียกจุด อ่า อุ๊ย จุดฟาร์มนะครับผม ฟาร์ม ฟาร์ม rank แล้วกัน เรียกอย่างนี้น่าจะถูกเนาะ จุดฟาร์ม rank นะครับผม ก็มันจะมี rank เนาะ เหมือนเป็นยศอะ อ่า เป็นยศ อ่า อย่างตอนนี้ผมอยู่ที่ Lieutenant Colonel นะครับผม เออ แอล ที น่าจะย่อมาจาก Lieutenant Colonel เนาะ ก็แบบ เออ รองหัวหน้าใหญ่อะไรเงี้ย โอเคเนาะ อ่า โอเค ก็ตำแหน่งในการฟาร์มนะครับผม เพราะว่าการที่เราจะเลื่อนขั้นได้ เลื่อนยศได้เนี่ย เราจะต้องค่ายพวกนี้นะครับผม ตำแหน่งในการฟาร์มเนี่ย ก็จะแนะนำเป็นจุดที่ จุดใดๆก็ได้ครับผม ที่มันอยู่ใกล้กันสองตัวนะครับ ก็ แต่ถ้าเรายัง damage ไม่มากเนี่ย ก็ยืนตรงไหนก็ได้ เพราะว่า <laughs> เราก็ตีได้แค่ตัวเดียวเนาะ เออ แล้วก็มีกล่องให้เรา loot ของอะไรแบบนี้นะครับผม ก็จะมี buff increase melee damage อ่า เพิ่ม damage กายภาพนะครับ แล้วก็ แต่ว่ามันจะลด เอ่อ เอ้ย โอเคครับผม ก็มีคนลากไคจูหมายเลขสิบมาให้ผม ผมก็ไม่เข้าใจเหมือนกัน ก็ เราจะมาจัดการมันเลยแล้วกัน <laughs> ก็ไม่ได้ยากไม่ได้ง่ายนะครับผมนะ มันก็แค่ตีไปเรื่อยๆ เดี๋ยวมันก็ตายของมันเอง เราต้องใช้ความพยายามหน่อย แล้วก็การเลือกใช้อาวุธกับ เอ่อ กับ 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 อ๋อ เขาเรียก Division นะครับผม ก็คือเหมือนเป็นชาติตระกูลเกิด มึงเกิดมาเป็นตัวละครนี้ในเรื่องอะไรแบบนี้ อ่า โอเคนะ มันจะได้เข้าใจง่ายดี เห็นภาพ เห็นภาพ ปึ๊บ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  ปุ้ม เอาเป็นเรื่องการใช้อาวุธก่อนแล้วกันนะครับผม ก็อาวุธเนี่ยก็ใช้ขวานเหมือนผมก็ได้ อันนี้ก็ หมื่นสองห้าพัน หมื่นสองห้าร้อย ก็แค่ทำ quest เมื่อกี้นะครับผมที่ผมพาทำนะครับ หกรอบ ก็ใช้เวลาเท่าไหร่เอ่ย มัน วิหนึ่งเนี่ย โปรเกรสมันเดินไป สองเปอร์เซ็นต์ เนาะ ก็ไปคำนวณเอาเองแล้วกัน เอาเป็นว่ามันไม่นานนะครับผม แป๊บเดียว แป๊บเดียวจริงๆ ก็ได้ขวานแล้ว เป็นไง ดูเล่นง่ายขึ้นไหม พูดแบบนี้ดูเล่นง่ายขึ้นเนาะ มันจะมายากเวลาที่แบบเราต้องมาเก็บ stat อะไรพวกนี้เนี่ย เพราะว่าครับ มันก็จะมีพวกตัวที่มากวนเรานะ ไม่ก็พวก พี เค นะครับผม Player Killer อะไรอย่างเงี้ย พวกสาย พี เค นะครับ ชอบ พี วี พี เออ มีเต็ม มีประจำครับ เจอประจำ เจอตลอด เจอทุกวัน เพราะวันนี้วันแรกที่กูเล่น เออ ครับ วันนี้วันแรกครับที่ผมเล่น ใช่ ก็ชอบดีนะครับ เป็นสไตล์ผมเลย ปึ๊บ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  อืม อ่า ก็ตัวบอสนะครับผม หมายเลขเก้าและหมายเลขสิบนะครับ ไคจูหมายเลข เวลาเราจำฆ่ามันได้เนี่ย โดยปกติแล้วเห็นด้านซ้ายมือไหมครับ จะมี ยู ไอ Beast Cell นะครับผม แล้วก็ปกติเนี่ย เวลาเราออกจากที่นี่สำเร็จใช่ไหม มันจะให้ Beast Cell เรามาสามนะครับผม แต่ว่าถ้าเราฆ่าบอสได้เนี่ย มันก็จะเป็นหกแทนนะครับ เวลาเราออกจากที่นี่ไปได้เนาะ ปึ๊บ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  เวลาเราตีบอสเราก็ลากมาตรงใกล้ๆนี่ก็ได้เนี่ย มันก็ cooldown แป๊บเดียวเราก็เก็บฮิวได้นะครับ ปึ๊บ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 ปุ่ม แตก โอเค โอเค ลองมากดรูทอีกรอบเห็นไหม เราก็ฮิวให้ตัวเอง ปึ๊บ เออ ก็ประมาณนี้ครับผม เทคนิคการเล่น โอเค ขาดอะไรอีก ก็เมื่อกี้เรามี Money Method ไปแล้วเนาะ ก็คือ เอ่อ หลักการหาเงินนะครับ แล้วก็หลักการฟาร์มแรงค์นะครับผม ก็ต่อไปก็ อ้อ เป็นการเลือกตระกูลนะครับผม ถ้าใครที่อยากจะเก็บ stat เลือดไวๆนะครับผม แล้วก็ชอบความซาดิสเนี่ย ก็ <laughs> ผมแนะนำมันนึงนะครับ อ่า มันชื่อ Narumi Division มั้ง ก็เป็นของ เป็นของนางเอกเราเนาะ เออ เป็นของนางเอกเรา อันนี้ก็ของรองหัวหน้าหน่วยโฮชิโนะเนาะ ก็ถือดาบฟันสมันเลย ของนางเอกเราครับ มันก็จะเป็นปืนนะครับ ก็สกิล สกิล อาร์ เนี่ยดูดเลือด อ่า ตามจำนวนศัตรูนะครับผม ค่อนข้างโหดเลยทีเดียวนะ ตอนนี้ผมโดน พี เค ครับผม ในเกมนี้มันก็เหมือนว่ามอนมันจะไล่จับคนที่ Fortitude เยอะนะครับผม อ่า เห็นไหมบนขวา Fortitude จะเพิ่มขึ้นตามเวลาเนาะ หนึ่งนาทีก็เพิ่ม สอง Fortitude ห้านาทีก็เพิ่ม สิบ นะครับ แล้วก็ ก็โดนมอนไล่ทุบ ไล่ใช้ skill motion พิเศษของมันใส่ ผมก็ขยับแทบไม่ได้ฮะ ก็รอดมาได้เรื่อยๆเป็น สิบ กว่านาทีอะ มาไล่ พี เค ผม สิบ กว่านาทีนะครับ ขยันเนาะ เออ ขยันจริง ผมว่าฆ่ามันไม่ได้ แรงมันก็ไม่ได้สูงไง เออ เฮ้ย แต่ว่ามันก็ได้ไคจูหมายเลขสิบมาใช้ด้วย เออ ก็เก่งอะ หามาได้ ก็จริงๆก็หาง่ายอยู่เลยครับ ค่อนข้างง่ายเลยครับ แค่สิ่งที่ยากก็หัวใจไคจูนะครับผม หัวใจ หัวใจไคจู ใช่ หัวใจสัตว์ประหลาดนะ เป็นชิ้นส่วนที่ใช้ในการคราฟที่หายากครับ ก็ถ้าเราไม่คราฟเนี่ย เราจะใช้ปีเซลล์ไปใช้ในการสุ่มก็ได้ อะไรอย่างนี้ครับ ก็ประมาณนี้ครับผม ไม่มีอะไรละ ก็ตัวเกมก็รออัปเดตไปเรื่อยๆนะครับผม ก็ผมใกล้จะแรงตันแล้วมั้ง ก็คิดว่าน่าจะสุดที่โคโลเนลนะครับผม ก็เพิ่งอัปเดต เอ่อ วันนี้เลยเนาะ วันนี้หรือเมื่อวาน วันนี้ เมื่อวาน เมื่อวานดิ เออ หมายเลขสิบเนี่ย โอเคครับผม ก็สำหรับวันนี้ก็ขอบคุณครับผม ถ้ามีคำถามก็สามารถคอมเมนต์ไว้ได้เลยเนาะ ผมก็จะตอบเท่าที่ผมรู้ เพราะว่าก็เป็นผู้เล่นใหม่เหมือนกัน ก็สำหรับวันนี้สวัสดีครับ อย่าลืมกดไลค์กดแชร์ด้วยนะครับ จบจบ เฮ้ย ถึงว่ามันจะลากมาหาแล้วดิ หมายเลขเก้านี่ฆ่าลำบากเนาะ ลำบาก ลำบากสุด แล้วมันไล่กูไง เออ โอเคครับ ก็บ๊ายบายครับ ผมโดนไล่แล้ว ละทุบมันเชี่ย เพิ่ง เพิ่งรู้ทำได้ ต่อยตึกหายเลย